สวัสดีครับ จาก EP 6 นะครับ เรื่องของ Google Data Studio นะครับ ต้องบอกว่ามีผู้สนใจนะครับเข้ามาเยี่ยมชมนะครับ มาชมคลิปวิดีโอนี้เยอะมากนะครับ แล้วก็ มีหลายท่านนะครับ inbox มาคุย แล้วก็ได้โพสต์ไว้ที่ตัวใต้วิดีโอด้วยนะครับ ว่าอยากให้อาจารย์สอนในเรื่องของการทำยังไงนะจาก EP 6 เนี่ยเราสามารถพอต ที่อยู่ของเด็กได้แล้วใช่ไหมครับ แล้วทำยังไงนะ เราอยากแบบว่ามีปุ่มให้กดแล้วสามารถนำทางให้ Google Map เนี่ยนำทางเราไปยังบ้านเด็กได้เลยนะครับ อยากให้อาจารย์แนะนำในส่วนนี้นะครับ วิดีโอคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูต่อกันนะครับ ว่าเราจะสามารถ ทำให้ตัว Google Data Studio เนี่ยนะครับ มีปุ่มคลิกแล้วก็นำทางไปยังบ้านเด็กคนนั้นได้อย่างไรนะครับ ตัวนี้เป็นตัวอย่างนะครับ สมมุตินะครับว่า อันนี้คือแผนที่ที่เราทำไว้แล้วนะครับนะ เราก็จะรู้หมดเลยว่าบ้านของเด็กแต่ละคนอยู่ที่ไหนนะครับ อย่างเช่นอาจารย์คลิกที่บ้านของเด็กคนนี้นะครับ เด็กชายมานะนะครับ คลิกไปปุ๊บก็จะขึ้นข้อมูลของคุณพ่อคุณแม่ของเขานะครับ ว่าอยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ เบอร์โทรอะไร สถานะครอบครัวเป็นอย่างไร แล้วก็มีปุ่มนี้ครับ นี่เลยนะครับ เป็นลิงก์ที่เราจะคลิกนำทางแล้วก็จะไปยังบ้านของเด็กคนนี้นะครับ ซึ่งใน EP 6 เนี่ยเรายังไม่มีฟังก์ชันการทำงานตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองคลิกดูครับ เมื่อเราคลิกแล้วนะครับ ถ้าอยู่ใน PC นะครับ ระบบจะทำการเปิดตัวเบราว์เซอร์ใหม่ แล้วก็มีปุ่มให้เรากด จะมีการพอดก่อนนะครับ พอด mark จุดที่เราบ้านของเด็กนะครับ จากนั้นถ้าเรากดปุ่มนำทาง ระบบก็จะนำทางไปยังบ้านของเด็กคนนั้นทันทีนะครับทำนองเดียวกันครับ ถ้าเราสามารถทำแบบนี้ได้ในมือถือก็จะขึ้นหน้าจอของการนำทางไปบ้านของเด็กคนนั้นทันทีครับ ซึ่งอาจารย์ได้ทดสอบแล้วนะครับ สามารถนำทางในมือถือได้จริงๆนะครับนะโอเคครับ คราวนี้เรามาดูกันว่าแล้วเราจะทำแบบนี้ได้ยังไงนะครับ มีปุ่มนำทางไปเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราจะต้องมาที่ ตัว Google Data Studio ของเราก่อนนะครับ แล้วก็ทำการแก้ไขนะครับนะ ผมย้อนกลับมาที่ตัวหน้าที่น่าจะเป็นหน้าที่ 3 นะครับ ซึ่งเป็นชุดข้อมูลเดิม ซึ่งยังไม่มีปุ่มนำทางนะครับนะ เราจะมาทำตัวปุ่มนำทาง มีลิงก์นำทางไปยังบ้านของเด็กคนนี้ได้อย่างไรนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับอาจารย์อยากให้กลับไปดูใน EP 6 ของ Google Data Studio นะครับ และท่านก็จะสามารถสร้างแบบนี้ได้นะครับนะ โอเคครับ เรากลับมาที่หน้าของตัว แผนที่บ้านของเด็กนะครับจากนั้นครับให้เรามาที่เมนูหน้า แล้วก็เลือกทำหน้าซ้ำนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ Data Studio ก็จะทำหน้าซ้ำให้เรานะครับเหมือนหน้าเมื่อสักครู่เลยนะครับตรงนี้จะเป็นหน้าที่5นะครับนะสำเนาออกมาครับเผื่อเราทำอะไรผิดพลาดไปเราก็ยังจะคงมีงานเดิมที่สมบูรณ์เก็บไว้นะครับนะโอเคครับนี่คือหน้าที่5นะครับ คราวนี้ ก่อนที่เราจะทำนะครับอาจารย์อยากปูความรู้ก่อนให้พวกเรารู้ก่อนว่า กว่าที่มันจะมาเป็นลิงก์ตรงนี้มันเกิดขึ้นจากการคิดยังไงนะครับ เริ่มจาก1นะครับ เราทุกคนจะต้องรู้พิกัดก่อนนะครับเราจะต้องรู้ตำแหน่งพิกัดของบ้านเด็กนะครับ ตรงนี้เราทราบนะครับนะถ้าสมมติว่าพิกัดของบ้านเด็กเป็นแบบนี้นะครับนะค่า latitude ค่า longitude นะครับ1ต้องทราบก่อน2นะครับเราจะต้องรู้ว่า Google ใช้คำสั่งอะไรในการนำทางนะครับเท่าที่อาจารย์ค้นดูก็คือ Google จะใช้ตัว URL ตัวนี้ครับ นะ แล้วมาตามด้วยนะครับตามด้วยพิกัดตรงนี้เลยนะครับ นะมาต่อท้ายตรงนี้นะครับเหมือนตัวอย่างตรงนี้ครับ URL นะครับ www.google.co.th นะครับ /map/place ตามด้วยค่า latitude และ longitude ระหว่างค่า latitude และ longitude ครับอย่าลืมใส่คอมมาขั้นไว้ด้วยนะครับนี่คือเป้าหมายที่เราจะต้องทำสตริงที่มีการเชื่อมต่อกันแบบนี้ให้ได้นะครับนะอันนี้คือจุดประสงค์ของเราเลยนะครับ โอเคเมื่อเรารู้ขั้นตอนที่1ขั้นตอนที่2แล้วที่มาที่ไปนะครับนะขั้นตอนที่3ครับขยับขึ้นมานิดนึง เราจะต้องรู้คำสั่งใน Data Studio ครับว่า เราจะเอาข้อความต่างๆมาเชื่อมต่อกันได้ยังไงนะครับเพราะบางอย่างมันไม่ใช่ข้อความสำเร็จแบบนี้ถูกต้องไหมครับมันไม่ได้ยาวสำเร็จรูปแบบนี้มันจะต้องเอาตัวแปรจากตรงนั้นมาแปะกับตรงนี้นะครับเราก็จะใช้คำสั่งที่ชื่อว่า concat ครับเป็นการเชื่อมต่อนะครับข้อความที่1นะครับสีแดงนะครับอาจจะเป็น field column ของเราก็ได้นะตามด้วยข้อความตรงนี้ครับอันนี้เป็นคอมมานะครับแล้วก็อีกข้อความหนึ่งลักษณะแบบนี้อันนี้เป็นการเชื่อมระหว่าง3ข้อความครับก็คือ1นะครับเป็น field column อาจจะเป็นตัวแปรจากแคมเปญนะครับคอมมาครับเป็นการเชื่อมต่อนะครับข้อความที่2คือตรงนี้ครับจะมีการใส่คอมมาที่อยู่ข้างในนะแล้วก็เชื่อมด้วยคอมมาครับเป็นตัว ค่าตัวอักษรที่3นะครับชุดที่3ก็คือตรงนี้ครับนะ โอเคเมื่อเรารู้คำสั่งพื้นฐานละ รู้อีกคำสั่งหนึ่งครับก็จะเชื่อมได้ละนะครับในตัวคำสั่ง Data Studio นะครับก็คือเราจะต้องรู้ว่าถ้าเราจะ เอาคำสั่งนี้นะครับ มาใส่ ในชุดคำสั่งแล้วให้มันไปเปิดวิดีโอ หรือเปิดลิงก์ของเราได้อย่างไรนะครับเราจะต้องใช้คำสั่ง hyperlink นะครับเปิดวงเล็บครับ link URL ก็คือ link URL ก็คือด้านบนตรงนี้นะเราจะต้องเอามาใส่นะครับคอมมาครับตามด้วยข้อความที่เราต้องการแสดงหรือเป็นที่มาของการคลิกลิงก์ตรงนี้นะอย่างเช่นเราอาจจะบอกว่า นำทาง นะครับ โชว์วิดีโออะไรต่างๆนะครับนะโอเคถ้าเรามีพื้นฐานตรงนี้ละ 3-4 ข้อนี่คือบทสรุปครับนะ เราจะต้องทำการใส่ชุดคำสั่งแบบนี้เข้าไปนะครับก็คือ hyperlink เปิดวงเล็บครับ concat คือการเชื่อมข้อความที่ 1 ตรงนี้นะครับนะ โทษทีครับ ข้อความที่ 1 ตรงนี้ครับไฮไลท์สีแดงทั้งหมดยาวแบบนี้เลยนะครับเหมือนที่อาจารย์สอนด้านบนนะครับเราต้องรู้ว่า Google โยนแผนที่นำทางได้อย่างไรนะครับคอมมาครับตามด้วยค่าที่มาจากตัวเขาเรียกว่าอะไรครับเป็น field เนาะเป็น field หรือว่าเป็น column name ที่อยู่ในตัว datastudio ที่ชื่อว่า lat long นะครับจาก EP 6 เราได้มีการเอาค่า lat long มารวมต่อกันแล้วนะครับนะมันก็จะได้ค่าประมาณนี้ครับนะเอา2ค่ามารวมต่อกันนะครับ จากนั้นครับมาดูต่อนะแล้วคอมมาครับ อาจารย์ก็บอกว่าตามด้วยคำว่านำทางนะครับ อันนี้คือบทสรุปนะครับนะคราวนี้ผมขออนุญาต Copy ข้อความนี้ไว้เลยนะครับนะเพราะนี่คือผลลัพธ์ ที่เราจะต้องนำไปสร้างนะครับ Ctrl C ครับลากคลุมแล้ว Ctrl C เลยนะครับคราวนี้กลับมาที่ตัว datastudio ของเรานะครับ คราวนี้ ให้เรามาในพื้นที่นะครับนะ พื้นที่ตารางที่เราต้องการทำงานนะครับเราจะต้องทำการเพิ่ม นะครับเพิ่มตรงนี้นะครับนะ เพิ่มช่องนะครับเพิ่มช่องก็คือ พวกนี้จะเป็นชื่อ field ที่มันอยู่ในตัวฐานข้อมูลใน Google Sheet ของเรานะครับซึ่งมีอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าบางอย่างมันไม่มีเราอยากสร้างช่อง ข้อมูลขึ้นมาเองเราต้องกดที่เพิ่มช่องนะครับให้กดตรงนี้นะครับนะ เขาเรียกว่า calculate field นะครับ ตั้งชื่อช่องครับ ตั้งชื่อช่องว่า นำทาง ไปบ้าน นักเรียนนะครับ ผมตั้งชื่ออย่างนี้เลยนะครับนำทางไปบ้านนักเรียนนะครับหลังจากนั้นเขาก็จะให้เราใส่สูตรนะครับสูตรตรงนี้ก็คือได้มาจากการที่เราเอาชุดคำสั่งนะครับที่เราเขียนแบบนี้นะครับนะเป็นชุดคำสั่งของตัว datastudio ยาวๆแบบนี้นะครับนะมาแปะไว้ในส่วนตรงนี้ครับ คลิกขวา ทำการวางสูตรนี้ลงไป นะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับโปรแกรมมันก็จะทำการ เช็คความถูกต้องให้กับเรานะครับแล้วถ้าสูตรมีข้อผิดพลาดตรงไหนมันก็จะบอกเรานะครับตรงนี้มาบอกว่าสูตรไม่ถูกนะครับเดี๋ยวผมขอไล่นิดนึงว่ามันผิดตรงไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูใหม่นะครับอาจารย์ดูเมื่อกี้ไปหยุดวิดีโอไว้นิดนึงแล้วก็ผมไปดูความแปลกๆของตัวแปรตรงนี้นิดนึงนะครับ โค้ดที่คัดลอกมาเมื่อกี้มันใช้งานไม่ได้นะครับก็เลยไปกลับไปดูในส่วนที่มันใช้งานได้นะครับก็เลย ลากแล้วเอามาวางไว้ตรงนี้นะครับเดี๋ยวขยายใหญ่ให้ดูชัดๆหนึ่งนะครับอันนี้ที่อาจารย์วางลงครั้งแรกนะครับแล้วมันบอกว่าสูตรไม่ถูกต้องนะครับอันนี้คือสิ่งที่ คัดลอกลงแล้วก็วางลงเมื่อสักครู่นี้นะครับ มาดูความแตกต่างของโค้ดนะครับ แตกต่างกันอยู่นิดเดียว นะครับก็คือการใช้ตัว Single Quote นะครับ นำหน้าและปิดท้ายนะครับแล้วก็ ตัวที่ไม่ได้มันจะเป็น Double Quote หัวท้ายข้อความนะครับแต่จริงแล้วมันก็ไม่น่าเกี่ยวนะครับแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา Copy ตัวนี้นะครับอันนี้คือ Copy มาจากตัวที่ทำงานได้นะครับนะต่างกันแค่ตรงนี้นะครับตอนนี้ผม Copy ตรงนี้แล้วนะที่ทำได้ถูกต้องนะครับเดี๋ยวกลับมาใหม่นะครับ ผมจะลองยกเลิกตรงนี้ก่อนนะครับ ไม่ทำนะครับโอเคกลับมาใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะสร้างใหม่เลยนะครับลองดูว่ามันจะมีปัญหาอะไรไหมนะครับเพิ่มช่องครับ แล้วก็มาถึงปุ๊บวางโค้ดเลยครับ Ctrl V นะครับ วางโค้ดลงไปนะครับเดี๋ยวนะก๊อปไม่ติดโทษทีครับ Copy นะครับกลับมาที่โค้ดนะครับ Ctrl V วางโค้ดลงไปนะครับ โอเคครับอย่างนี้ก็จะบอกว่าถูกต้องนะครับเมื่อถูกต้องปุ๊บเราก็ใส่ชื่อ field นะครับที่เขาเรียกว่าเป็น calculate field นะครับ นำทาง ไปบ้าน นักเรียน แบบนี้นะครับนะเมื่อเราวางโค้ดเรียบร้อยแล้วใส่ชื่อ field เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็กดบันทึกได้เลยนะครับ จากนั้นมันจะบอกว่าบันทึกช่องที่คำนวณแล้วนะครับเราก็กดปุ่มเสร็จสิ้นตรงนี้เลยนะครับ จากนั้นให้กลับมา ที่ตัวหน้าตัวแดชบอร์ดของเรานะครับจะสังเกตว่าเราอยากเพิ่ม field นะครับนำทางไปบ้านนักเรียนเข้าไปในตารางตรงนี้นะครับแต่ในปัจจุบันเนี่ยจะมีทั้งหมดแค่4 field นะครับหรือว่า4คอลัมน์นั่นเองนะครับเราอยากเพิ่มเราก็ต้องมาเลือก field ที่เราคำนวณเมื่อกี้ที่เราสร้างขึ้นไปครับก็คือนำทางไปบ้านนักเรียนตรงนี้มาแล้วนะครับ นำทางไปบ้านนักเรียนนะครับที่เราสร้างขึ้นมา field นี้ถูกสร้างขึ้นมาจากการกระทำเมื่อสักครู่นี้นะครับจากนั้นครับเราลากแล้วเอามาวางไว้ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับก็จะมี ปุ่มนำทางข้อความลิงก์นำทางมาแล้วนะครับนะ อยากให้แสดงตรงนี้เต็มๆก็เลื่อนมานะครับเลื่อนมา นะครับจัดให้สวยนิดนึงนะครับ โอเคครับถ้าสมมติว่าทุกอย่างตรงนี้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับนะมีนำทางแล้วนะครับเราก็สามารถที่จะลองทดสอบนะครับลองรันดูได้ นะครับ โอเคคราวนี้เราจะเอาเด็กสักคนหนึ่งนะครับสมมติว่าลองดูเด็กคนนี้นะครับ เด็กหญิงละมิตานะครับข้อมูลก็จะเปลี่ยนไปนะครับนะหรือว่าเปลี่ยนไปคนใหม่ก็ได้เด็กหญิงเด็กชายมานะภาคเพียร นะครับชื่อพ่อแม่ก็จะเปลี่ยนไปแล้วก็สามารถกดปุ่มนำทางได้นะครับเมื่อจะนำเมาส์ไปชี้ที่ตัว ลิงก์ตรงนี้จะสังเกตที่ทางด้านล่างตรงนี้นะครับนะด้านล่างทางด้านซ้ายนะครับเราเห็นได้ว่า Google Data Studio นั้นจะมีการรวมเอาคำสั่ง ที่เราเอามาวางเรียงกันต่อเชื่อมข้อความด้วยคำสั่ง concat เห็นไหมครับนะตรงนี้เราเห็นได้ว่ามันทำตามคำสั่งเราทุกอย่างนะครับแล้วก็สร้างเป็น hyperlink ให้เรานะครับเราอยากนำทางเราก็คลิกไปที่ปุ่มนำทาง จากนั้นตัว Google ก็จะทำการเปิดหน้าตัวแท็บใหม่แล้วก็ขึ้นพิกัดของบ้านของเด็กคนนั้นนะครับแล้วก็โชว์พิกัดนั้นให้เราดูอีกครั้งหนึ่งแล้วเราก็สามารถกดปุ่มนำทางนะครับกดปุ่มนะครับเพื่อไปบ้านของเด็กคนนั้นได้เลยนะครับและทำนองเดียวกันถ้าท่านใช้โทรศัพท์มือถือนะครับแล้วก็ หรือใช้ iPhone Android เนี่ยนะครับก็สามารถที่จะขึ้นเป็นปุ่ม Navigate ในการนำทางได้ทันทีนะครับนะ วันนี้ก็จะเป็นเทคนิค เกี่ยวกับเรื่องของการสร้างลิงก์นะครับในการนำทาง ให้กับพวกเรานะครับสามารถนำทางไปบ้านของเด็กคนนั้นโดยวิธีการง่ายๆและมีประโยชน์มากนะครับแล้วก็เราก็ผิดพลาดกันนิดนึงนะครับระวังระวังนิดนึงนะครับ เรื่องของแค่ double quote กับ single quote ตรงนี้นะครับนะก็ทำให้เราไม่สามารถรันได้นะครับแต่จริงๆแล้วจริงๆมันมีมากกว่านั้นนะครับบางทีอาจารย์ไปเจอปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของตัว compiler ที่อยู่ในตัว Data Studio เนี่ยบางทีเราพิมพ์ถูกแล้วก็ไม่ยอมให้ทำงานนะครับอย่างนี้ก็เจอนะครับบางทีถูกเป๊ะเลยนะครับอันนี้ก็เป็นอะไรที่ผิดพลาดกันได้นะครับแต่เราก็สามารถลบโค้ดแล้วก็วางลบโค้ดแล้วก็วางเดี๋ยวมันก็กลับมานะครับนะก็ขอให้ใช้บรรทัดข้างล่างนะครับนะ ให้สามารถที่จะใช้งานได้อย่างถูกต้องนะครับโอเคครับดีแล้วครับเราผิดพลาดเราจะได้รู้ว่า อาจารย์ผิดตรงนี้นะวันหลังพวกเราก็จะไม่ต้องทำตามอาจารย์นะครับใน ผิดเป็นครูแล้วกันถูกไหมนะอันไหนทำถูกเราก็ดูตามนะครับนะโอเคนะครับครับหวังว่าคลิปวันนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆท่านนะครับขอบคุณครับที่ติดตามนะครับแล้วก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์นะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาพบกันในคลิปต่อไปนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ